สวัสดีค่ะทุกคนโบเมลดานะคะ เจ้าของเสียง Snow White ภาคไทยนะคะ อย่าลืมไปฟังเพลง Waiting on a Wish นะคะ ได้ทุก streaming platform นะคะ แล้วก็เอาใจช่วย Snow White ในการผจญภัยครั้งนี้นะคะ Love you.
สวัสดีค่ะทุกคน เข้าโรงไปสดๆร้อนๆกับ Snow White Live Action ที่ได้ราเชลเซเกเลอร์มารับบทเป็นเจ้าหญิงในตำนานคนนี้ ส่วนราชินีใจร้ายรับบทโดยกาวกาดอตส่วนคนให้เสียงเป็น Snow White ในแถบเอเชียของเราก็เปิดตัวมาแล้วหลายคนนะคะ ทั้งญี่ปุ่น เกาหลี ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อินโดนีเซีย ไต้หวัน แล้วก็ประเทศไทย สโนไวท์ภาคไทยให้เสียงโดยโบเมลดา ส่วนราชินีแม่เลี้ยงใจร้ายพากย์เสียงโดยพี่นัทมีเรีย คนพากย์สโนไวท์แต่ละประเทศแอดว่าก็น่ารักดีนะคะ แต่งานนี้มงลงไทยแลนด์ โบเมลดาแปลงโฉมออกมาได้เป๊ะเวอร์ คนก็สวยเสียงก็เพราะ นานาชาติแห่อวยกันไม่หยุดเลย โดยเฉพาะลุคในงานเดินแฟชั่นโชว์ของ Poem Snow White Inspire Fashion Show by Poem and Thailand Gala Premiere โบปรากฏตัวมาในลุคสโนไวท์ที่แทบจะเหมือนกับในแอนิเมชันเป๊ะๆเลย ทั้งหน้าทั้งผม เป๊ะไม่มีที่ติราวกับเจ้าหญิงที่หลุดออกมาจากเทพนิยาย แถมท่วงท่าการเดินความสง่างามคือเจ้าหญิงดิสนีย์มากๆทำเอาทั้งแฟนๆไทยและแฟนๆชาวต่างชาติอวยสนั่นว่านี่แหละ นี่แหละสโนไวท์พากันโพสต์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับสโนไวท์เวอร์ชันไทยแลนด์กันเยอะแยะเลย เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าพวกเขาคอมเมนต์กันเอาไว้ว่ายังไงบ้าง คนแรกก็บอกว่าฉันชอบเวอร์ชันไทยนะ ดูเหมือนเวอร์ชัน original มากๆ คนต่อไปเวอร์ชันประเทศไทยอ่ะตรงกับจินตนาการวัยเด็กของฉันเป๊ะๆเลย คนต่อไปนะคะ ทุกคนที่ว่ามาก็สวยงามใกล้เคียงกับสโนไวท์ต้นฉบับกันหมดแหละ ยกเว้นจากสหรัฐอเมริกา คนต่อไปก็บอกว่าเหมือนกับคำนิยามสโนไวท์ในเทพนิยายเลย ผมดำขลับ ผิวพรรณผุดผ่อง ประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวแทนที่ใกล้เคียงที่สุดของสโนไวท์นะ เม้นต่อไป ลูกสาวฉันเดินเข้ามาพอดี ตอนที่ฉันกำลังดูรูปสโนไวท์จากประเทศไทย เธอบอกว่าพี่สาวคนนี้ดูเหมือนสโนไวท์มากๆ ฉันไม่ได้บอกให้ลูกพูดนะ คนต่อไปนะคะ พวกเธอคือคนที่ร้องเพลงประกอบหนังเรื่องสโนไวท์ในเวอร์ชันภาษาของพวกเธอใช่หรือเปล่า ผมว่าทุกคนดูดีกว่าราเชลเซเกเลอร์หมดเลยนะ คนต่อไปก็บอกว่าขนาดเป็นคนพากย์เสียงยัง cast มาได้สวยกว่าตัวจริงซะอีก หัวเราะหนักมาก เม้นต่อไป ฉันให้ Japan ไทยแลนด์แล้วก็ไต้หวันนะ แต่ว่าไทยแลนด์น่ะคือที่สุด คนต่อไปนะคะ ฉันให้ประเทศไทยเป็นผู้ชนะนะ เธอน่ารักเกิน สโนไวท์จากประเทศไทยอ่ะเหมือนจริงมากเลย เม้นต่อไปก็บอกว่าประเทศไทยอ่ะดูเหมือนสโนไวท์นะ แต่ฉันว่าเสียงของเธออ่ะเฉยๆ เม้นต่อไป อันดับหนึ่งฉันให้ไทย อันดับสองฉันให้เกาหลี แต่ ยู เอส เอ เนี่ยเอาจริงดิ คนต่อไปนะคะ เวอร์ชั่นไทยอ่ะตีโจทย์แตกมาก แถมคนไทยยังขาวกว่าคนสหรัฐอเมริกาซะอีก คุณล้อฉันเล่นปะเนี่ย เม้นต่อไปก็บอกว่า ฉันให้แค่ประเทศไทยเท่านั้นที่มีสิทธิ์เป็นตัวแทนสโนไวท์เวอร์ชันการ์ตูน เม้นต่อไป Thailand number one ผมไม่ใช่คนไทยหรอกนะ แต่ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นที่มาจากประเทศไทยเนี่ยเป็นนิยามของสโนไวท์เลย คนต่อไป Thailand ตรงคอนเซปต์ที่สุด เครื่องแต่งกายก็ถอดแบบมาเลย แถมคนก็สวยตะลึงมาก คนต่อไปนะคะ ฉันคิดว่ามันถึงเวลายอมรับในระดับสากลแล้วแหละว่าเวอร์ชัน ยู เอส เอ อ่ะมันแย่มาก คนต่อไปก็บอกว่าเกาหลีเหมือนซินเดอเรลล่ามากเลย แต่เวอร์ชันประเทศไทยอ่ะตรงคอนเซปต์ที่สุด โดยเฉพาะทรงผมของเธอ เม้นต่อไปนะคะ ประเทศไทยดูเหมือนสโนไวท์มากกว่า original ซะอีก คนที่พากย์เสียงเป็นราชินีใจร้ายของไทยก็สวยนะ เสียงมีอำนาจด้วย เหมาะสมมาก เม้นต่อไป ผมมาจากฟิลิปปินส์นะ แต่เวอร์ชั่นของไทยอะดีมากเลย เหมาะสมที่สุด perfect มาก คนต่อไปก็บอกว่า ดูสิ ถ้าพวกเขาต้องการนักแสดงสโนไวท์มากนะ พวกเขามาคัดเลือกนักแสดงจากเอเชียก็ได้ แต่พวกเขาก็ไม่ทำ สงสัยสีผิวมีเมลานินไม่มากพอ พวกเขาก็เลยไม่จ้าง คนต่อไป เลียนแบบซะชนะต้นฉบับเชียว แก้มกลมๆที่เหมือนแอปเปิลนั่นน่ะ สมบูรณ์แบบมากเลย คนต่อไปนะคะ มองข้างๆเหมือนลิซ่าเลยอะนี่ใช่ลิซ่าหรือเปล่า แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าไม่ใช่ นี่เป็นนักแสดงไทย ชื่อว่าโบ เม้นต่อไปก็บอกว่า oh my god ฉันเพิ่งเคยเห็นคอสเพย์แบบหน้าเอเชียแบบนี้ เหมาะสมมากเลยอะแก้มอวบอิ่มเหมือนสโนไวท์มากๆ คนต่อไป ทำไมไม่ให้เธอเป็นคนแสดงไปซะเลยเนี่ย ในหนังยังไม่สวยเท่าคนนี้เลย คนนี้คือสโนไวท์เลยนะ คนต่อไปก็บอกว่าสโนไวท์ทุกคนที่มาให้เสียงอ่ะมีความสวยมากกว่าสโนไวท์ live action มาก ถึงผิวจะไม่ขาวก็ไม่เป็นไร แต่สโนไวท์ก็ต้องสวยไหมอ่ะ ไม่ใช่หน้าแบบนั้น แถมปากยังแซบอีก เม้นต่อไป โบจากประเทศไทยกับซูจีจากเกาหลีใต้ สวยทั้งคู่เลย คนต่อไปก็บอกว่า คนให้เสียงจากแต่ละประเทศ หรือแม้แต่ต้นฉบับจาก live action ก็มีข้อดีเป็นของตัวเองเท่านั้นแหละ ฉันชอบทุกเวอร์ชันเลย ชอบทุกอย่างที่ดิสนีย์เป็นคนเลือกมา คนต่อไป สาวไทยคนนี้เหมาะสมมากเลยอะแต่อีกคนหนึ่งฉันพูดได้ไหมอะเม้นต่อไปนะคะ เท่าที่ฉันจำได้สโนไวท์เป็นสัญลักษณ์ของความงามนี่เนอะทำไมดิสนีย์ไม่ขอให้เธอแสดงในเวอร์ชัน live action ไปเลยล่ะเนี่ย เม้นต่อไปก็บอกว่าตั้งแต่ดิฉันนั่งดูวิดีโอมา ฉันก็มั่นใจเลยว่าเธอจะต้องเป็นสโนไวท์ที่สมจริงมากแน่ๆ และเธอก็ไม่ทำให้ฉันผิดหวังเลย เม้นต่อไปสโนไวท์มีตัวตนอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วย ส่วนหนังล่าสุดของดิสนีย์มีชื่อว่า Snow Black คนต่อไปนะคะ โห สรุปว่ามีคนหน้าเหมือนสโนไวท์จริงๆด้วย ฉันไม่เข้าใจจริงๆ บนอินเทอร์เน็ตอ่ะฉันเห็นคนสวยคนหล่อตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมดิสนีย์ถึงไปเลือกแบบนั้นมาเนี่ย เม้นต่อไป เหมือนหลุดออกมาจากภาพวาด น่ารักจังเลยเจ้าหญิงน้อย เม้นต่อไปก็บอกว่า หน้าตาสุดยอดมาก การแต่งหน้าแต่งตัวก็สุดยอดมาก เธอแน่ใจหรือเปล่าว่าดิสนีย์ไม่เคยส่งเอกสารทาบทามมาให้เธอ คนต่อไปนะคะ สโนไวท์อ่ะเป็นเจ้าหญิงคนโปรดของฉันเลยนะ เนี่ยคือเจ้าหญิงในจินตนาการวัยเด็กของฉันเป๊ะเลย เม้นต่อไปสโนไวท์มากเลย แต่งหน้ายังไงให้เหมือนสโนไวท์มากขนาดนี้ แล้วเสียงของเธอจะดีด้วยไหมนะ คนต่อไปก็บอกว่าทุกคนบ่นเหมือนกันหมด ไม่ได้บ่นนักแสดงนะ แต่บ่นผู้กำกับนั่นแหละ ที่ทำลายความทรงจำวัยเด็กของพวกเรา คนต่อไปนี่แหละเจ้าหญิง แต่คนนั้นน่ะดูไม่เหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ ดูเหมือนเด็กสาวธรรมดาธรรมดา คนต่อไปนะคะ เธอเก่งนะ keep character ได้เรียบร้อย สวยหวานเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนเป๊ะเลย ขนาดสโนไวท์เวอร์ชันการ์ตูนอายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้น ก็ยังอุตส่าห์หาคนที่หน้าเหมือนมาได้ คนต่อไปก็บอกว่า น่ารักเนอะ ฉันกำลังหาอยู่เลยว่าโบเมลดาคือใคร ที่ฟิลิปปินส์กำลังพูดถึงเลย เม้นสุดท้ายบอกว่าในเอเชีย cast คนมาพากย์เสียงได้สวยมากเลยอะฉันไปดูหนังมาแล้วก็โอเคนะ ร้องเพลงเพราะมาก เต้นดี พระเอกก็หล่อด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะกับความคิดเห็นของแฟนสโนไวท์นานาชาติ ดูเหมือนคอมเมนต์จะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย โบเมลดาของเราเนี่ยก็สวยมากจริงๆเนาะ แต่ความสวยมันก็นานาจิตตัง ชมคนนี้ได้ แต่ก็อย่าเอาอีกคนนึงมาบูลลี่จะดีกว่า นี่แอดเลือกคอมเมนต์ที่บูลลี่ออกไปเยอะมากเลยนะคะ บอกได้เลยว่าราเชลเนี่ยโดนยับจริงๆ แต่เห็นว่าคนที่ไปดูหนังมาแล้วเขาชมนะ ว่าเสียงดีมากแสดงดีด้วย แต่เรื่องความเป็นสโนไวท์ก็นั่นแหละ ไม่ค่อยเหมือนอะแต่ฉายไปได้แค่ไม่กี่วัน กระแสตอบรับจากนักวิจารณ์บนเว็บไซต์ Rotten Tomato ให้คะแนนแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เอง แถมรายได้ของช่วงสุดสัปดาห์แรกก็น่าเป็นห่วงว่าจะคุ้มทุนหรือเปล่า แอดว่าดิสนีย์คงจะได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างแหละ แต่ส่วนตัวแอดจะไปดูนะ เพราะไอเราก็แฟนดิสนีย์ตัวยงเลย และทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่อง Snow White บ้าง คอมเมนต์บอกกันให้รู้หน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า